โอวาทธรรมของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เรื่องจับปลานอกสุ่ม ในการเทศน์อบรมสั่งสอนฆราวาสญาติโยมนั้น ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านมักจะกล่าวปรารภเปรียบเทียบให้ญาติโยมฟังอยู่เสมอว่า การเทศน์ การสั่งสอนฆราวาสญาติโยมนั้น เหมือนกับการจับปลานอกสุ่ม การจับปลานอกสุ่มนั้น ใครๆก็ย่อมรู้ว่ามันยากขนาดไหน เพราะปลามันมีที่จะไปได้หลายทาง โดยไม่มีขอบเขตจำกัด มันจึงไม่ยอมให้จับได้ง่ายๆ ไม่เหมือนปลาที่อยู่ในสุ่ม ซึ่งมีขอบเขตจำกัด บังคับมันอยู่ จึงจับได้ง่าย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่ได้หมายความว่า ปลานอกสุ่มจะจับไม่ได้เลย จับได้เหมือนกันสำหรับผู้มีปัญญา ท่านพระอาจารย์มั่นท่านมีอุบาย วิธีอันชาญฉลาดมาก ในการสั่งสอนคน ถึงแม้ว่าท่านจะกล่าวปรารภทำนองถ่อมตน แต่องค์ท่าน ก็สามารถอบรมสั่งสอน โน้มน้าวจิตใจของญาติโยม ให้เกิดศรัทธาประสาทะ ความเชื่อ ความเลื่อมใส มาประพฤติปฏิบัติธรรม ตามปฏิปทาของท่าน เป็นจำนวนมากมหาศาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันนี้ ข้อที่น่าสังเกต ในอุบายวิธีการสอนญาติโยมของท่านก็คือ ท่านจะเน้นสอนเป็นรายบุคคล โดยเฉพาะ ผู้สนใจประพฤติปฏิบัติธรรม ตามที่ท่านได้พิจารณาดูภายในแล้วเท่านั้น ถ้าหากญาติโยมผู้ใด ถูกพระอาจารย์มั่นทักซักถามแล้ว จะต้องตั้งใจฟังให้ดีๆ นั่นแสดงว่าท่านจะบอกขุมทรัพย์ให้ จึงเป็นบุญวาสนาของบุคคลนั้นโดยแท้ และบุคคลผู้นั้นจะถูกท่านซักถาม แนะนำติดตามผลอยู่เสมอ ตามอุบายวิธีของท่าน จนสมควรแต่บุญวาสนาของบุคคลนั้นแล้ว ท่านจึงปล่อย ให้ดำเนินตามที่ท่านแนะสอนเพื่อเพิ่มบารมีของเขา จนแก่กล้าเป็นลำดับต่อไป สมัยนั้นญาติโยมชาวบ้านหนองผือกำลังมีความสนใจในการปฏิบัติธรรมมาก ทั้งหญิงทั้งชาย หลังจากได้พากันละเลิกนับถือผีแล้ว โดยเฉพาะอาจารย์หลุย ผู้แนะนำสั่งสอนเป็นองค์แรก ให้ละเลิกนับถือผี ถือผิดเหล่านั้น ให้หันมานับถือพระไตรสรณคมอย่างจริงจัง มีพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่งแทน และท่านยังได้อบรมสั่งสอน ให้ปฏิบัติ ฝึกหัดนั่งสมาธิภาวนา พร้อมทั้งเดินจงกรมด้วย พากันปฏิบัติอย่างนั้นมาเรื่อยๆ จนทำให้การปฏิบัติธรรมของญาติโยมชาวหนองผือในสมัยนั้น บางคนมีความก้าวหน้ามาก และได้สละบ้านเรือนออกบวชกันหลายคน โดยเฉพาะฝ่ายหญิง ออกถือบวชเนคขมะ สละเรือนเป็นแม่ขาว แม่ชี สมาศีลแปด จำนวนหลายคนด้วยกัน ที่สำคัญ มีคุณยายขาวกั้งเทพิน คุณยายขาววันพิมพ์บุตร คุณยายขาวสุพีทุมเทศ คุณยายขาวตัดจันทวงศา คุณยายขาวเงินโพสี คุณยายขาวงามะลิทอง คุณยายขาวกาสีโพสี และคุณแม่ชีกดแก้วจันทวงศา โดยมีพระอาจารย์หลุยเป็นผู้บวชให้ เมื่อบวชแล้วไปอยู่ตามสำนักที่ตั้งขึ้นชั่วคราว ใกล้ๆกับสำนักสงฆ์ของครูบาอาจารย์ เพื่อจะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมจากท่าน เมื่อมีโอกาสบางครั้ง พวกเขาก็พากันออกไปภาวนา หาความสงบวิเวก ตามป่าช้าบ้าง ตามป่าเชิงเขาและถ้ำ ซึ่งอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นบ้าง เพื่อเป็นการหาประสบการณ์ให้แก่จิตใจ ไปเป็นกลุ่ม เมื่อเกิดปัญหาขึ้นทางด้านปฏิบัติสมาธิแล้ว จึงค่อยหาโอกาส เข้าไปกราบนมัสการเล่าถวายท่าน ท่านก็จะแก้ไขความขัดข้องนั้นให้ด้วยความเมตตากรุณา จนปัญหาเหล่านั้นลุล่วงไปด้วยดีทุกประการ และได้ปฏิบัติกันอย่างนั้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งพระอาจารย์มั่น ได้เดินทางเข้าไปยังบ้านหนองผือ และได้พำนักอยู่วัดป่าบ้านหนองผือ ยิ่งทำให้คุณยายขาว และแม่ชีและญาติโยม ซึ่งกำลังมีความสนใจปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว มีความสนใจมากยิ่งขึ้น จนบางครั้งปรากฏผลเป็นที่น่าอัศจรรย์ในการปฏิบัติสมาธิภาวนา ในจำนวนนั้นมีคุณยายขาวก้างเทพิน อายุประมาณเจ็ดสิบกว่าปี การปฏิบัติสมาธิมีความก้าวหน้ามาก มีความรู้ความเห็น ซึ่งเกิดจากการภาวนาหลายเรื่องหลายประการ ท่านมีนิสัยชอบเที่ยวรู้สิ่งนั้นสิ่งนี้ ทางด้านจิตภาวนาอยู่เสมอ เมื่อเกิดปัญหาขัดข้องทางด้านจิตภาวนา มีโอกาสก็เข้าไปกราบนมัสการ เล่าปัญหาถวายท่านพระอาจารย์มั่นฟัง ท่านก็จะแนะอุบาย วิธีให้ไปประพฤติปฏิบัติตาม ในที่สุด ปัญหาเหล่านั้นก็ตกไป ตอนหลังคุณยายขาวกั้งท่านชราภาพมาก ไปมาไม่สะดวก ลูกหลานจึงให้ไปพักที่บ้าน ขณะที่อยู่บ้าน ท่านก็ไม่ได้ลดละความภาคเพียร ตอนบ่ายเดินจงกรมบนบ้าน ค่ำลง เข้าห้องทำวัดสวดมนต์ เสร็จแล้วนั่งสมาธิภาวนาต่อ ทำอย่างนี้ทุกวัน ตอนหนึ่ง ท่านนั่งสมาธิภาวนา จิตไปเที่ยวเพลินชมเมืองสวรรค์เกือบทุกคืน นั่งภาวนาคาใด จิตจะไปเที่ยวชมเมืองสวรรค์ทุกครั้ง ท่านบอกว่า มันสนุกสนานเพลิดเพลิน เห็นแต่สิ่งสวยงดงามทั้งนั้น ไปแล้วก็อยากไปอีก เป็นอย่างนี้อยู่หลายวัน วันหนึ่ง ไปกราบนมัสการเล่าเรื่องนี้ถวายพระอาจารย์มั่น ท่านจึงพูดปรามไม่ให้ไปเที่ยวเมืองสวรรค์บ่อยนัก แต่คุณยายขาวกั้งก็ยังติดอกติดใจ จะไปชมเมืองสวรรค์อีก คืนหนึ่ง คุณยายขาวกั้งนั่งสมาธิภาวนา จะน้อมจิตไปเที่ยวชมเมืองสวรรค์ตามที่เคยไป แต่เหมือนมีอะไรมาขวางกั้นจิต ทำให้ไม่รู้ทิศทางที่จะไป คืนนั้นเลยไปไม่ได้ ตอนเช้า ฉันจังหันเสร็จ คุณยายก็ไปที่วัด เข้าไปกราบนมัสการท่านพระอาจารย์มั่น เล่าเรื่องถวายท่านว่า เมื่อคืนนี้ หลวงพ่อเอาหนามไปปิดทางข้าน้อย ข้าน้อยเลยไปไม่ได้ ท่านพระอาจารย์มั่นตอบว่า ไปเที่ยวเฮ็ดหยังดูแท้ หมายถึงบ่อยแท้ คุณยายขาวกั้งจึงพูดตอบว่า ไปแล้วมันม่วนลื่นเริงใจ เห็นแต่สิ่งสวยๆงามๆทั้งนั้น ท่านพระอาจารย์มั่นจึงบอกว่า เอาละ บ่ต้องไปอีกนะทีนี้ คุณยายขาวกั้งก็เข้าใจถึงความหมาย และยอมรับที่ท่านพระอาจารย์มั่นพูดเช่นนั้น แต่ในใจของคุณยายก็ยังคิดอยากจะไปเที่ยวชมเมืองสวรรค์อยู่อีก ท่านพระอาจารย์มั่นไม่ให้ไป เพราะท่านกลัวคุณยายจะผิดทางและเสียเวลา ท่านต้องการอยากจะให้ดูหัวใจตัวเองมากกว่า จึงจะไม่ผิดทาง ในที่สุดคุณยายขาวกั้งก็รับไปปฏิบัติตาม ซึ่งตามปกติคุณยายขาวกั้งจะเข้าไปกราบถามปัญหาธรรมกับท่านพระอาจารย์มั่นอยู่เสมอๆ แต่ละครั้งใช้เวลาไม่นาน เพราะคุณยายขาวกั้งจะถามปัญหาที่แก้ไม่ตกจริงๆเท่านั้น เมื่อท่านพระอาจารย์มั่นตอบมาอย่างไร คุณยายเข้าใจ แล้วจะกราบลาท่านกลับไปที่พักของตน เป็นอย่างนี้อยู่เสมอ ต่อมาคุณยายขาวกั้งก็เกิดปัญหาทางจิต ที่สำคัญอีกคือ วันหนึ่งไปที่วัด เพื่อจะไปกราบถามปัญหากับท่านพระอาจารย์มั่นตามปกติ วันนั้นพอเข้าไปกราบนมัสการ ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านจึงทักขึ้นว่า ห้วยบ่แม่น ไปเกิดกับหลานสาวแล้วบ่เด้อ หมายความว่า ไม่ใช่จิตของยายเข้าไปปฏิสนธิในครรภ์ของหลานสาวแล้วหรือ เพราะช่วงนั้นคุณยายขาวกั้ง มีหลานสาวคนหนึ่ง แต่งงานใหม่ กำลังตั้งครรภ์อ่อนๆอยู่ ด้วยเหตุนี้คุณยายขาวกั้งจึงบอกต่อพระอาจารย์มั่นว่า ข้าน้อยมิเยอะเกิดเพราะว่ามันทุกข์ ข้าน้อยจะสิมิเกิดอีก ท่านพระอาจารย์มั่นตอบว่า อ้าวเอาให้ดีเด้อ ภาวนาให้ดีๆเด้อ เหมือนกับคติพจน์ที่ท่านมักจะยกขึ้นมากล่าวอยู่เสมอว่า แก้ให้ตกเน้อแก้บ่ตกคาพกเจ้าไว้ แก้บ่ได้แขวนคอต่องแต่ง แก้บ่พ้นคาก้นย่างยาย คาย่างยายเวียนตายเวียนเกิด เวียนเอากำเนิดในภพทั้งสาม ภพทั้งสามเป็นเฮือนเจ้าอยู่ ดังนี้ จากนั้นพระอาจารย์มั่นคงจะได้อุบายวิธีแก้ ให้แก่คุณยายนำไปปฏิบัติ คุณยายพอได้อุบายแล้วก็ถือโอกาสกราบลาท่าน กลับไปบ้านของตน เมื่อกลับถึงบ้านแล้ว จัดแจงเตรียมตัวเตรียมใจ ทำความภาคเพียรตามอุบาย ที่ท่านพระอาจารย์มั่นแนะนำให้ปฏิบัติ คุณยายขาวกั้งทำความภาคเพียรนั่งสมาธิภาวนา อยู่ประมาณสองหรือสามวัน จึงรู้สาเหตุ แต่ก็ยังไม่สามารถทำลายอวิชชาตัณหาอุปทานเหล่านั้นได้ คุณยายขาวกั้งอุทานออกมาให้ลูกหลานฟังว่า พวกสู กูกำลังไปเกิดกับอีอุ่น จังว่ากูมีเยอะเกิดอี กูกำลังม้างอยู่เดี๋ยวนี้ หมายความว่าพวกลูกๆหลานๆทั้งหลาย ยายเห็นว่ายายกำลังจะไปเกิดเป็นลูกของหลานสาวคือนางอุ่น แต่ว่ายายยังไม่ต้องการจะเกิดอีก จึงกำลังพยายามทำลายภพชาติอยู่ในขณะนี้ หลังจากนั้นต่อมาไม่นานนางอุ่นหลานสาวของคุณยายขาวกั้งที่กำลังท้องอยู่ยังไม่ถึงเดือนนั้นก็แท้งออกเสียโดยไม่รู้สาเหตุ หรือเป็นด้วยจิตเดิมของคุณยายขาวกั้งเข้าไปปฏิสนธิของนางอุ่นหลานสาวจริง เมื่อคุณยายทำลายสาเหตุคืออวิชชาตัณหาอุปทาน ในจิตของคุณยายได้แล้ว จึงทำให้ครรภ์นั้นแท้งเสียดังกล่าว สำหรับคุณยายขาวกั้งหรือแม่ชีกั้ง เรื่องการภาวนานั้นรู้สึกว่ามีความก้าวหน้ามาก และเป็นไปได้เร็วกว่าบรรดาแม่ชีที่บวชรุ่นเดียวกัน แม้จะถือบวชชีตอนแก่ ของบั้นปลายชีวิตแล้วก็ตาม การภาวนาของท่านก็เกิดความรู้ความเห็นวิจิตรพิสดารโลดโผนมาก แต่คงจะเป็นด้วยบุญวาสนา ของคุณยายที่มีท่านพระอาจารย์มั่น ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ ที่เชี่ยวชาญทางด้านจิตภาวนา ได้เข้ามาพำนักอยู่วัดป่าบ้านหนองผือในช่วงนั้นพอดี จึงเป็นโอกาสให้คุณยายขาวกั้งได้เข้ากราบเรียนถามปัญหาต่างๆที่เกิดจากการภาวนากับองค์ท่าน จนเป็นที่อบอุ่นใจของคุณยาย มาจนกระทั่งท่านหมดอายุขัย ส่วนแม่ชีขาวแม่ชีนอกนั้นก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ประพฤติปฏิบัติทำความภาคเพียรตามรอยปฏิปทาของท่านพระอาจารย์มั่นมาเรื่อยๆตามลำดับ และได้ครองเพศถือบวช เป็นแม่ขาวแม่ชีสมาทานศีลแปด เจริญเมตตาภาวนาของท่านมาจนจิตใจหนักแน่น มั่นคงในธรรมปฏิบัติ ไม่อาจกลับย้อนไปถือเพศผู้ครองเรือนอีก จนตลอดสิ้นอายุขัยของทุกท่าน ส่วนฆราวาสญาติโยมผู้มีอินทรีย์ยังไม่กล้า ไม่อาจสละบ้านเรือนออกถือบวชได้ ก็ตั้งตนอยู่ในภูมิธรรมของอุบาสกอุบาสิกา ที่ดีทั้งหลาย และมีจิตใจศรัทธามั่นคง อยู่ในบวรพระพุทธศาสนา ถือพระไตรสรณคมเป็นหลักในการบำเพ็ญตน ตลอดถึงคุณสมบัติของอุบาสกอุบาสิกาห้าประการ คือประกอบด้วย ศรัทธาหนึ่ง มีศีลบริสุทธิ์หนึ่ง เชื่อกรรมว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ไม่เชื่อมงคลตื่นข่าวหนึ่ง ไม่แสวงบุญนอกเขตพระพุทธศาสนาหนึ่ง และบำเพ็ญบุญแต่ในพระพุทธศาสนาหนึ่ง ดังนี้ตลอดมาสิ้นชีวิตของเขานั่นแล